สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากไม่ได้กิน น้ำผักนอกสถานที่หลายวันนะคะ เจ้าของน้ำผักมาเองค่ะวันนี้ เจ้าของน้ำผักยังดีดร่าเริงเหมือนเดิมนะคะ คลิปที่แล้วดีดหนักไปหน่อยค่ะ คลิปนี้เบาๆ วันนี้มีอาวุธค่ะ มีกระบองมาด้วย ไป หมดเป็นการเรียบร้อยนะคะ วันนี้เราไปปั่นต่อนะคะ พี่สาวจะไปวิ่งต่อนะคะ ขอบคุณสำหรับน้ำผักนะคะ วันนี้มีอะไรบ้างนะคะ วันนี้มีอะไรบ้างคะ
มีผักปังพร้อมเด้อผักปัง
ผักปังมีผักปังรู้จักผักปังป่ะคะ
ผักปัง
คนกินยังไม่รู้จัก
ขิงข่า
ผักปังนะคะ
ใบมะกรูด
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ
ขมิ้น
ขมิ้นด้วยค่ะเขาบอก
มะละกอ
มะละกอนะคะช่วยย่อยค่ะ
เอนไซม์
อะไรอีกมากมายหลายหลากนะคะ
อยากแซ่บก็ใส่สับปะรดใส่กล้วยมีกล้วยดิบอะไรประมาณนี้นะคะใส่เข้าไป
ตามสูตรเขานะคะได้นะคะ
อะไรที่มัน
ไม่ฟิก
เป็นสีเขียวก็ใส่เข้าไปค่ะ
นะคะ ดีต่อสุขภาพทุกอย่างนะคะ ขอบคุณค่ะ
แซ่บก็แซ่บกิน